สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงสันติภาพนะครับที่มีการรายงานข่าวกันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สตีฟวิสคอฟได้มีการดำเนินการร่างเพื่อที่จะทำให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนยุติลงแล้วก็บอกว่ามีการหารือเป็นการเฉพาะกับทางด้านฝั่งของรัสเซียนะครับในขณะที่คาโรไลน์เลวิสโฆษกทำเนียบขาวก็บอกว่า ข้อตกลงทั้งหมดนั้นไม่ได้ไม่ได้หารือเฉพาะรัสเซียแต่มีการหารือกับทางด้านฝั่งยูเครนด้วย แล้วก็มีการรายงานข่าวว่าล่าสุดนี้ ก็มีการ ดำเนินการยื่นข้อตกลงทั้งหมดเนี่ยนะครับให้กับฝ่ายยูเครนไปเป็นที่เรียบร้อยโดยทางด้านทีมงานจากกองทัพบกสหรัฐเดินทางมาที่กรุงเคียฟเพื่อนำเสนอข้อมูลทั้งหมดให้กับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ดังนั้นวันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า แผนสันติภาพยูเครน ยี่สิบแปด ข้อมีเรื่องอะไรบ้าง และความคิดเห็นของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารเหล่านั้นฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับแผนสันติภาพยูเครน ยี่สิบแปด ข้อนั้นข้อแรกก็คือว่าอธิปไตยของยูเครนจะได้รับการรับรอง ข้อที่สองข้อตกลงฉบับสมบูรณ์จะได้รับการสรุปโดยรัสเซียยูเครนและยุโรปข้อความกำกวมทั้งหมดในช่วง สามสิบ ปีจะได้รับการแก้ไขให้ชัดเจน ข้อที่สามรัสเซียจะไม่รุกรานประเทศเพื่อนบ้านและนาโต้จะไม่ขยายอิทธิพล ข้อที่สี่รัสเซียและนาโต้จะเปิดเจรจาโดยมีสหรัฐเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยเพื่อยุติปัญหาความมั่นคงทั้งหมดรวมทั้งกำหนดเงื่อนไขเพื่อลดการเผชิญหน้าและรับประกันความมั่นคงระดับโลกตลอดจนเพิ่มโอกาสด้านความร่วมมือและพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคต ข้อที่ห้ายูเครนจะได้รับการรับประกันความมั่นคงที่เชื่อถือได้ เจ้าหน้าที่สหรัฐบอกกับ Axios ว่านี่เป็นครั้งแรกที่สหรัฐออกมารับประกันความมั่นคงอย่างเป็นทางการให้กับยูเครนแต่ไม่มีการระบุรายละเอียดเพิ่มเติม ข้อที่หกขนาดของกองทัพยูเครนจะถูกจำกัดไว้ที่ทหาร หกแสน นายปัจจุบันมีกำลังพล แปดแสน ถึง แปดแสนห้าหมื่น นาย ข้อที่เจ็ดยูเครนจะระบุในรัฐธรรมนูญว่า จะไม่เข้าร่วมนาโต้และนาโต้จะระบุในบทบัญญัติของตนว่าจะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกในอนาคต ข้อที่แปดนาโต้ตกลงที่จะไม่ส่งทหารไปประจำการในยูเครน ข้อที่เก้าเครื่องบินรบ ของยุโรปจะไปประจำการในโปแลนด์ข้อที่สิบการรับประกันความปลอดภัยของสหรัฐสหรัฐจะได้รับเงินชดเชยสำหรับการรับประกันหากยูเครนรุกรานรัสเซียยูเครนจะสูญเสียการรับประกันจากสหรัฐ หากรัสเซียรุกรานยูเครน ยกเว้นเพื่อตอบโต้ มาตรการการคว่ำบาตรทั่วโลกจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใช้ใหม่ การรับรองดินแดนใหม่และสิทธิประโยชน์อื่นๆทั้งหมดในข้อตกลงก็จะถูกเพิกถอน หากยูเครนยิงขีปนาวุธใส่มอสโกหรือว่าเซนต์ปีเตอร์เบิร์กโดยไม่มีสาเหตุการรับประกันความปลอดภัยถือว่าเป็นโมฆะ สิบเอ็ด ยูเครนมีสิทธิ์ขอเป็นสมาชิก อี ยู และจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงตลาดยุโรปในระยะสั้นระหว่างที่ประเด็นนี้ยังไม่มีข้อสรุป ข้อ สิบสอง มาตรการทั่วโลก เพื่อฟื้นฟูยูเครนก็คือจัดตั้งกองทุนพัฒนายูเครนเพื่อลงทุนในอุตสาหกรรมที่เติบโตอย่างรวดเร็วรวมถึงเทคโนโลยีศูนย์ข้อมูลและ เอ ไอ สหรัฐนั้นจะร่วมมือกับยูเครนเพื่อเริ่มฟื้นฟูพัฒนาปรับปรุงและบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานด้านก๊าซของยูเครน ซึ่งรวมถึงท่อส่งก๊าซและสถานที่จัดเก็บ ร่วมกันฟื้นฟูและบูรณะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามรวมทั้งชุมชนที่อยู่อาศัยและเขตเมือง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสกัด หาแร่ธาตุและทรัพยากรธรรมชาติธนาคารโลกจะก่อตั้งกองทุนพิเศษเพื่อเร่งรัดมาตรการการฟื้นฟู ข้อ สิบสาม รัสเซียจะกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลกอีกครั้ง จะมีการหารือเรื่องการยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรและอนุมัติเห็นชอบเป็นระยะระยะเป็นรายกรณีสหรัฐนั้นจะเข้าสู่ข้อตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจระยะยาวเพื่อการพัฒนาร่วมกันในด้านพลังงานทรัพยากรธรรมชาติโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ศูนย์ข้อมูลโครงการสกัดแร่ธาตุหายากในอาร์กติกหรือว่าขั้วโลกเหนือและโอกาสทางธุรกิจอื่นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันรัสเซียจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่ม จี เอ ต่อไป สิบสี่ เงินทุนรัสเซียที่ถูกอายัดจะถูกใช้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สินทรัพย์มูลค่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐของรัสเซียที่ถูกอายัดจะถูกนำไปใช้ในโครงการฟื้นฟูและลงทุนในยูเครนของสหรัฐ สอง สหรัฐจะได้รับผลกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากโครงการนี้ ยุโรปก็จะเพิ่มทุนอีก หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโครงการลงทุนฟื้นฟูยูเครนขณะที่เงินลงทุนในยุโรปที่ถูกอายัดจะได้รับการถอนส่วนที่เหลือของเงินทุนที่ถูกอายัดจะถูกนำไปใช้ในโครงการทุนร่วมระหว่างสหรัฐรัสเซียซึ่งจะเป็นโครงการเฉพาะโดยกองทุนนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และเพิ่มพูนผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อสร้างแรงจูงใจไม่ให้กลับไปสู่ความขัดแย้งอีก สิบห้า จะมีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐและรัสเซียเพื่อส่งเสริมความ การควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อตกลง สิบหก รัสเซียจะกำหนดนโยบายว่าด้วยการไม่รุกรานยุโรปและยูเครนไว้ในกฎหมาย สิบเจ็ด สหรัฐและรัสเซียตกลงที่จะต่ออายุสนธิสัญญาว่าด้วยการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์และการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์รวมรวมถึงสนธิสัญญา สตาร์ทวัน ซึ่งกำลังจะหมดอายุในเดือนกุมภาพันธ์ สิบแปด ยูเครนเห็นชอบที่จะเป็น รัฐปลอดนิวเคลียร์ภายใต้สนธิสัญญาว่าด้วยการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ สิบเก้า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียจะถูกก่อตั้งภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรปรมาณูสากลหรือว่า ไอ เอ อี เอ และไฟฟ้าที่ผลิตจะถูกจัดสรรให้รัสเซียและยูเครนอย่างเท่าเทียม ห้าสิบ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สองประเทศในข้อ ยี่สิบ นั้นบอกว่า สอง ประเทศตกลงที่จะดำเนินโครงการด้านการศึกษาในโรงเรียนและสังคมที่มุ่งส่งเสริมความเข้าใจและยอมรับวัฒนธรรมที่แตกต่างรวมทั้งกำจัดการเหยียดเชื้อชาติและอคติ ยูเครนจะต้องยอมรับแนวทางของ อี ยู ว่าด้วยการยอมรับศาสนาที่แตกต่างรวมทั้งยอมรับชนกลุ่มน้อยที่แตกต่างทางภาษา รัสเซียและยูเครนตกลงที่จะยกเลิกมาตรการเลือกปฏิบัติทั้งหมดและรับรองสิทธิของสื่อและเสรีภาพด้านการศึกษาของยูเครนและรัสเซีย กิจกรรมและแนวคิดแบบนาซีทั้งหมดจะต้องถูกยกเลิกและห้ามปฏิบัติ ยี่สิบเอ็ด เรื่องของดินแดนนะครับแคว้นไครเมียลูฮานและโดเนตจะได้รับการยอมรับว่าเป็นดินแดนของรัสเซียโดยพฤตินัยโดยสหรัฐจะให้การยอมรับด้วย แคว้นเคอร์ซอนและซาปอริเซียจะถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่รอยต่อหรือว่าแนวพรมแดน รัสเซียจะสละดินแดนยึดครองอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากห้าภูมิภาคที่กล่าวมา ยูเครนจะถอนกำลังออกจากพื้นที่บางส่วนของโดเนต โอบราส โดนแคว้นโดเนสนะครับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวจะถูกกันให้เป็นเขตกันชนและปลอดทหารแต่ได้รับการรับรองระดับสากลว่าเป็นดินแดนของสหพันธรัฐรัสเซียอย่างไรก็ตามกองกำลังรัสเซียจะไม่เข้าสู่เขตปลอดทหารนี้ ยี่สิบสอง หลังจากเห็นชอบในข้อตกลงเรื่องการปักปันอาณาเขตทั้งรัสเซียและยูเครนต้องไม่ใช้กำลังในการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงดังกล่าวและหากมีการละเมิดข้อตกลงการรับประกันความปลอดภัยจะถูกยกเลิกทันที ยี่สิบสาม รัสเซียจะไม่ขัดขวางยูเครนจากการใช้แม่น้ำนีเปอร์เพื่อกิจกรรมเชิงพาณิชย์และมีการทำข้อตกลงว่าด้วยการขนส่งธัญพืชข้ามทะเลดำอย่างเสรี ยี่สิบสี่ จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการด้านมนุษยธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาที่ยังคงค้างคานั่นก็คือนักโทษและศพที่เหลือทั้งหมดจะถูกแลกเปลี่ยนและส่งคืนเชลยศึกและตัวประกันพลเรือนทั้งหมดรวมทั้งเด็กจะถูกส่งคืนจะมีการจัดโครงการรวมญาติ จะมีมาตรการต่างๆเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของเหยื่อสงคราม ยี่สิบห้า ยูเครนจะจัดการเลือกตั้งภายในหนึ่งร้อยวัน ยี่สิบหก ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในปฏิบัติการสู้รบจะได้รับการนิรโทษกรรมและจะไม่มีการเรียกร้องใดๆในอนาคต ยี่สิบเจ็ด ข้อตกลงนี้จะมีผลผูกพันทางกฎหมายและจะมีการเฝ้าระวังและบังคับใช้โดยสภาสันติภาพซึ่งจะมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานและหากมีการละเมิดก็จะโดนมาตรการการคว่ำบาตร ยี่สิบแปด เมื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องกับข้อตกลงนี้การหยุดยิงจะมีผลบังคับใช้ทันทีและเริ่มปฏิบัติตามข้อตกลงนั่นคือสิ่งที่ ยี่สิบแปด ข้อนะครับที่มีการพูดถึงกันในเรื่องของ สงครามในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่สหรัฐเสนอแผน ยี่สิบแปด ข้อเพื่อยุติสงครามด้วยเงื่อนไขที่ถูกมองว่าเป็นประโยชน์ต่อรัสเซียอย่างมากทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ออกแถลงการผ่านสื่อโซเชียลว่าตนจะไม่มีวันทรยศต่อประชาชนและประโยชน์ของชาติยูเครน เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเราทำงานอย่างสงบร่วมกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรทุกฝ่ายเราจะพยายามสร้างสรรค์เพื่อหาทางออกร่วมกันกับพันธมิตรหลักของเราตนจะนำเสนอข้อโต้แย้งจะโน้มน้าวและเสนอทางเลือกอื่นแต่เราจะไม่ ให้เหตุผลใดๆแก่ศัตรูเพื่อให้มากล่าวได้ว่ายูเครนไม่ต้องการสันติภาพยูเครนกำลังขัดขวางกระบวนการนี้หรือว่ายูเครนยังไม่พร้อมสำหรับการทูตเซเลนสกี้กล่าวต่อว่าขณะนี้ยังเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราแรงกดดันที่มีต่อยูเครนเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดยูเครนอาจจะต้องเผชิญทางเลือกที่ยากลำบากอย่างยิ่งระหว่างการสูญเสียศักดิ์ศรีหรือความเสี่ยงที่จะสูญเสียพันธมิตรสำคัญโดยการไม่ยอมรับแผน ยี่สิบแปด ข้อนี้ก็น่าจะส่งผลให้เกิดฤดูหนาวที่ยากลำบากที่สุดสำหรับยูเครน เซเลนสกี้ยังได้เปิดเผยนะครับว่าได้พูดคุยกับรองประธานาธิบดีเจดีแวนของสหรัฐโดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆอีกทั้งยังเตรียมสนทนาโดยตรงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านอกจากนี้ตนยังจัดการหารือฉุกเฉินกับผู้นำอังกฤษเยอรมนีและฝรั่งเศสเพื่อประสานท่าทีของยุโรปที่ถูกกันออกจากกระบวนการจัดทำแผนของสหรัฐโดยข้อเสนอ ยี่สิบแปด ข้อ จากสหรัฐนี้ได้ทำให้ยูเครนและพันธมิตรในยุโรปนั้นต้องตกตะลึงเนื่องจากมีเนื้อหาที่เท่ากับบีบให้ยูเครนยอมจำนนโดยต้องยกดินแดนให้รัสเซียลดกำลังกองทัพห้ามเข้าร่วมนาโต้และจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดขณะที่รัสเซียจะได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของการรับรองดินแดนการกลับสู่เศรษฐกิจโลกและการคืนกู่สู่กลุ่ม จี เอส ขณะเดียวกันนั้นแหล่งข่าวสองรายที่ไม่เปิดเผยรายชื่อได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าสหรัฐต้องการให้ยูเครนลงนามข้อตกลงในวันพฤหัส ในสัปดาห์ต่อไปนะครับนั่นก็คือพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสหรัฐอาจมีคำขู่ที่จะตัดยูเครนออกจากหน่วยข่าวกรองและอาวุธเพื่อกดดันให้ยูเครนยอมรับแผนสันติภาพดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยใช้คำขู่แบบเดียวกันนี้เพื่อบังคับให้ยูเครนลงนามข้อตกลงแร่ธาตุหายากขณะที่ทางยุโรปไม่ได้ ก็ได้ตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างระมัดระวังและไม่เห็นด้วยโดยผู้นำอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีได้ออกแถลงการร่วมย้ำถึงการสนับสนุนยูเครนอย่างไม่เสื่อมคลายรวมถึงกองทัพยูเครนต้องมีขีดความสามารถในการป้องกันตนเองและพื้นที่แนวรบปัจจุบันก็ควรเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจาทั้งที่มีรายงานว่าขณะนี้สหภาพยุโรปนั้นกำลังดำเนินการข้อเสนอตอบโต้เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อยูเครนได้มากกว่านี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆข่าวในทุกๆรายละเอียดนะครับที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ